สวัสดีครับ ทำคลิปวิดีโอ บ่อ ปลาสวยๆนะครับกับปลาคาร์ฟน่ารักน่ารักที่บ้านคุณต่อนะครับ ที่ วิลเลจพาร์คเจ้าของบ่อสวัสดีคุณต่อครับ
ครับ
อาจจะมืดๆหน่อยนะครับต้องบอกว่าเป็นแสงไฟยามเย็นโพลเพลนะครับ เนื่องจากว่าก่อนจะมาถึงศรีราชาเนี่ยตอนนี้เราอยู่ศรีราชานะครับลืมแจ้งไป คือได้เดินทางผ่านมา2บ่อนะครับบ่อนี้เป็น บ่อที่3ของทริปวันนี้นะครับการเดินทางของ RAYONG KOI FOOD ปลาที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในบ่อนี้คุณต่อครับบ่อขนาดประมาณกี่ตันครับ
18 ตันกว่าครับผม
18 ตันนะครับกับปลาน่าจะไซส์6ได้เนาะ
ได้
ไซส์6ไซส์7นะครับ ประมาณกี่ตัวครับ
ตอนนี้อยู่ที่20กว่าตัวครับ
20 กว่าตัวนะครับ ก็ถือว่าอยู่สบายๆนะครับก็ถือว่าไม่แน่นจนเกินไปนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับได้นำข้าวปลานะครับ RAYONG KOI FOOD ก็ต้องบอกว่าเป็น2ถุงแรกของคุณต่อนะครับเป็น2ถุงแรกที่ได้
ใช่
มีโอกาสใช้อาหารของ RAYONG KOI FOOD นะครับ หลังจากที่ผมเข้าใจว่าน่าจะสังเกตการมาพอสมควร
ใช่ ดูมาสักพักแล้ว
ดูมาสักพักแล้วครับ ทนไม่ไหวแล้วต้องใช้
ต้องลองต้องพิสูจน์ครับต้องพิสูจน์
ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เคยใช้แล้วหรือว่ายังไม่เคยใช้ทาง RAYONG KOI FOOD ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับเป็นโอกาสที่ดีครับเป็นโอกาสที่ดี
ยินดีครับยินดี เดี๋ยวจะให้ชมพัฒนาการต่อไปฮะ
ครับ ปลา20 กว่าตัวกับ18 ตันไซส์6เข้าไซส์7นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับบ่อของคุณต่อด้วยกับการกิน RAYONG KOI FOOD นะครับอาหารปลาคาร์ฟต้องบอกว่าเป็นอาหารที่เรา ไม่ได้เน้นเรื่องการโตเร็วจนเกินไปนะครับโปรตีนของเราอยู่ที่ 32% นะครับเราเน้นเรื่องของสุขภาพระยะยาวนะครับผมมั่นใจว่า เมื่อปลามีสุขภาพที่ดีเนี่ยกินอาหารแล้วเขา alert เขามีความร่าเริงตลอดเวลาเนี่ย สุขภาพดีคุณภาพของปลาก็จะตามมานะครับ ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับตัวนี้ต้องให้เวลาของ RAYONG KOI FOOD ประมาณเดือนครึ่งนะครับผมมั่นใจว่าเมื่อใช้ไปแล้วเดือนครึ่งถ้าเพื่อนๆที่หมั่นสังเกตคอยดูอัตลักษณ์ของปลานะครับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการไม่ว่าจะบวกจะลบจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับถึงตรงนั้นผมมั่นใจว่าคุณต่อประทับใจแน่นอนนะครับ RAYONG KOI FOOD นะครับ อันนี้เป็นข้าวปลากลิ่นใหม่ของบ่อปลาที่นี่ซึ่งเดิมทีจะกินอีกสูตรหนึ่งนะครับกินอีกสูตรหนึ่งซึ่งต้องใช้เวลาในการปรับตัวในเรื่องของการเรียกเรื่องของการขึ้นมาทานข้าวของเด็กๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มได้กลิ่นอาหารปลาก็เริ่มว่ายกันคึกคักมากขึ้นนะครับ โอ้โห ตัวนี้ไซส์ไหนแล้วคุณต่อ ตัวนี้เป็น
เป็นน่าจะ
คิ
7แล้วมั้งครับตอนนั้นนะครับผม
7 นะ น่าจะไซส์ 7แล้วเป็นคิเนาะ
ใช่ครับ
คิอุสลิ เริ่มขึ้นมาทักทายอาหารตัวใหม่กันนะครับ ปกติเด็กๆที่นี่กินอาหารอีกตัวหนึ่งนะครับ RAYONG KOI FOOD ก็เราขออนุญาตนำเสนอเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เราพยายามสร้างสรรค์เรื่องของวัตถุดิบที่มาทำ อาหารปลานะครับ ให้กับปลาที่เรารักนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยเพราะว่าปลาบ่อปลาก็ใหญ่และยาว ปลาก็ยังตัวใหญ่และยาวอยู่นะครับ เริ่มขึ้นมากินข้าวกันเริ่มคุ้นชินกับอาหารกลิ่นใหม่ ในขณะที่บ่อนี้ให้อาหารวันหนึ่งถึง4มื้อ
ใช่ครับสี่มื้อ
นะครับ แล้วก็เด็กๆก็เพิ่งกินข้าวไปด้วยนะครับ
ใช่
ก็ยังอุตส่าห์ขึ้นมากินอีกนะครับ คลิปดีๆนะครับที่ วิลเลจพาร์คนะครับที่ศรีราชาบ่อของคุณต่อนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเราตลอดนะครับ RAYONG KOI FOOD ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณเจ้าของบ่อด้วยครับ คุณต่อขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับผม